เชฟบุญครับและเมนูของวันนี้คือ
ปูดำอบวุ้นเส้นครับโอ้โหมาดูวัตถุดิบกันดีกว่าพี่นี่
ครับ ผมขอวัตถุดิบหลักก่อนดีกว่ามานี่ไง
ปูดำเลยเมื่อกี้สดๆร้อนๆนะครับ
นี่ จะต้องลองว่าจับปูดำโอเคโอเคครับ
น่ากลัว <laughs> ต่อไปนะครับพี่อ่ะเร็วหอมนี่เร็วหอมครับผมนี่
<laughs> ต่อไปคือ อ่า
ก็เดี๋ยวเราทำความสะอาดแล้วก็ทุบๆนะครับ
และอันนี้นี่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 
มาปีด
โอ้ที่เราชิมน้ำวันนี้อร่อยมากเลยมันหอมมาก
โอ้ ใช่วันนี้เดี๋ยวจะฝากหนุ่มตราดนะทำน้ำจิ้มพริกเกลือให้หน่อย
อย่าเรียกแบบนี้สิเรียกแล้วมันคึกเลยหนุ่มตาลเนี่ยมา
อืม เออ ครับแล้วแน่นอนเดี๋ยวเครื่องปรุงต่างๆนะมีเหล้าจีนมีซีอิ๊วมีน้ำมันงานะแล้วก็น้ำตาลปี๊บพริกไทยดอกเกลือซีอิ๊วดำเพื่อใส่สีนิดนึง
อะไร ซีอิ๊วดำแล้วพริกไทยที่คุณใช้คือพริกไทยดำเนาะ
ถูกต้องอ่า
ใช่ไหมกลิ่นมันหอมกว่า
ใช่ตัดน้ำตาลนิดนึงน้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูก็ได้ครับผมและแน่นอนวุ้นเส้นนะครับนำไปแช่น้ำครับห้านาที
ครับ อ่า
อ่าแค่นั้นเลยครับผม
มาแล้วมาเริ่มเลยเชฟครับเชฟการผมทำอะไรเชฟบอกมาเลย
มาลุยก่อนเลยพี่โค้กยังว่างใช่ไหม
ใช่
ตามพริกไทยดำก่อนเลยครับมาส่วนผมนะครับจะหั่นพวกเร้วหอมนี่เห็นไหมฮะคุณผู้ชมถ้าเราไม่เห็นเขาแบบเนี้ย กลิ่นมันยังไม่ออกนะพี่ โอ้
ไม่ค่อยได้กิน
ถ้าถ้าสูตรแบบนี้ผมว่าออกแต่ถ้าสูตรแบบคนปกติอาจจะยังไม่ออกลองหั่นดูนะครับผม
เอามาเอามาผมสูตรใหม่
น่ะ มานะ
หอมเลย
เออแบบนี้แหละครับหอมเลยผมก็จะใช้ปลายมีดนะครับสันมีดเนี่ยทุบนิดนึงเดี๋ยวผมจะมาคลุกผสมน้ำซอสให้ดูเลยนะครับทุกคนง่ายๆเลยอันนี้น้ำมันงาครับผมมาหนึ่งทัพพีซีอิ๊วขาวครับหรือซอสปรุงรสนะครับ
ครับ อืม
เหล้าจีนครับหนึ่งทัพพี ซีอิ๊วดำจี๊ดเดียวพอทุกคนแค่สี
เราต้องการแต่งสีเฉยๆเนาะแล้วซีอิ๊วดำจะมีความหวานนิดนึงด้วย
ใช่ ครับผมนี่น้ำมันหอยครับหนึ่งทัพพีแล้วก็น้ำตาลทรายนิดเดียวอ่ะ ไม่ต้องหวานอ่ะ
อืม
มันพืชนะ ลงครับ
อืม
เร็วหอมครับผม
อืม
ที่ก้นเลยฮะ ใส่ลงไป
คุณทำดูง่ายจังเลยนะครับ
มันไม่ยากไงคุณมันก็ไม่ยากไง
มันง่ายมากเลยใช่ไหมครับ
ใส่ซอสนะครับลงไปเลย ไทยดำฉ่ำๆแล้วเราก็คลุกเคล้าน้ำซอสให้เข้ากันเฮ้ยลืมชิมน้ำซอสเลยว่าแต่อร่อยอยู่แล้วเนาะพี่
อืม อร่อยอยู่แล้ว
อร่อยอยู่แล้วครับโอ้ อ่าพอแค่นั้นเอง
โอเค
นั่นนะโอ
ชูบออกมาเรียบ้ร้อยนะฮะ
ครับเอาใหม่เอาใหม่
ดูมันดิฮะ สดสดเยิ้มๆ
อ่ะโอเค นึ่งกันครับสิบห้านาทีพี่
ว่าฮะเรามาพริกเกลือสไตล์แบบตะวันออกกันนะฮะเอาเราใส่รากเราใส่รากผักชีแล้วเพราะเราชอบเนาะเอาเราใส่ได้เลยแล้วก็กระเทียมลงไปเลยนะฮะ
ครับผม รากผักใช่รากผักชีกระเทียมครับผม
ทำแบบง่ายๆลงไป
อ่ะ
ดอกเกลือแบบนี้บอกเลยว่ามันมีความเค็มแต่มันมีตัดหวานอยู่
ครับผม เฮ้ย ผมขอชิมหน่อย
อ่ามันจะไม่เค็มมากดอกเกลือ
มันเหมือนเราทานในปริมาณได้เยอะกว่าเดิมอ่ะเออ
ดอกเกลือมันคือเกสรเกลือ
ครับ
แล้วพอเราพอเราปาดหน้ามาแล้วอ่ะมันจะมีความหวานที่แบบลงตัวมากความเค็มมันจะน้อยกว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ
มันเป็นมันเป็นแบบเค็มนวลอ่ะพี่
เค็มนวลเค็มนวล
อ่า
เค็มนวลแล้วก็พริกเอาไปแค่ไหนถามใจคุณดู
เยอะๆเลย
เอาใส่ลงไป
อ่
ประมาณนี้ได้เลย
วันนี้เราจะใช้มะปี๊ดแทนมะนาวพี่
อ่าแต่ก่อนใส่มะปี๊ดผมให้คุณเตรียมมะปี๊ดผมขอตำก่อนนะผมขอโขลกก่อน
อืม ได้เลยได้เลยโขลกก่อน
เนี่ยเขาจะใช้ใส่เกลือไปด้วย
เราโขลก เราโขลกแบบละเอียดไหมพี่หรือว่าแบบโขลก
โขลกหยาบๆครับ
ครับหยาบๆนะ
หยาบๆหยาบๆ
ต่อไปก็ใส่มะปี๊ดเลย
ใช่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 
เฮ้ยความจริงมันแบบเปรี้ยวจี๊ดเหมือนกันนะ
คุณบีบไปก่อนเลยเพราะเราใส่เกลือแล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำปลาตามตัดรส
อืม เฮ้ยสีสวยมากเลยพี่ดูดิเห็นป่ะ
แบบนั้น สีสวยสีสวย
เออ
เห็นไหมฮะอย่างวันนี้สองร้านที่เรากินเนี่ยเพราะเขาใช้มะปี๊ดแทนพริกเกลือหรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดมันจะมีความเป็นสีส้ม
อืม อืม
อยู่เพราะมันคือสีของน้ำมะปี๊ดลงไปเลยครับ
ว้าว
พี่อภิมหาข้น อือหือ
อืม เป็นไงบ้างครับพี่
อร่อยมาก
ดีใช่ป่ะ
ดีเลย
มามามา
คุณจะยกซ้อนเหรอใจเย็นคุณชิมดู แซ่บและพริกเกลือของเราได้แล้วคร
โอั
บ้ กงกลิ่นนี่มันแบบ
แล้วมันเป็นแซ่บแบบสดชื่นด้วยนะ
สดชื่น
เออ
โอ้โห
อืม สุด
เอาไหมสักคำไหม
ไม่ไม่ไม่
เอาโอเคไม่เป็นไรเนาะ
ไว้จิ้มกับปูครับพี่เออพี่ได้แล้วมา
โอ้ยดู
ปูดำอบวุ้นเส้นครับโอ้โห
เฮ้ยมันหอมมากครับเชฟ
ดูดีมากครับโอ้
ดูวุ้นเส้นวุ้นเส้นผมให้เชฟก่อน
ขอบคุณครับ
แบ่งกันคร
โอั้
บ เออ
อืมอืม อร่อย
อร่อยใช่ไหมผืมขอชิมเปล่าๆเพลนๆก่อนเลย
อ ม อืม
อืม อร่อย
อืม
มันไม่จัดมากแต่หอมมากคนอย่างผมนะฮะกับน้ำจิ้มที่ผมตำเองกับมือ
อืม โอ้โห
คิดถึง
อืม
บ้านเกิดเมืองนอน
โอ้โห
โอ้โห ลุยครับ
เป็นไงบ้างพี่
อืม อ่า อร่อยอร่อยมาก คุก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 ครับ ซดเลย
โอ้โห เป็นไงครับคุณพี่
หวานมาก
อืม
กระเสียงกรอบเนี่ย
อืม
กระดองปู
อ๋อเหรอ
นี่
เน่เน่
ผมจะกินกระดองทำไมเมื่อกี้
มันมีสองมีสองตัวพี่ใจเย็น
โอเค โอเคเอาคุณลุยไป
อืม
โอ้โห
ดีมากหวานมาก
ผมชอบจังเลยอ่ะ
เส้นกำลังดีเนาะพี่ว่าไหม
เส้นกำลังดี
เออแล้วรสชาติแบบ
ผมจิ้มนี้เลยกันง่าย
กลมกล่อมรสชาติกลมโอ้
ใช้ชีวิตชีวิตเราใช้คุ้มซะ
โอ้
มา
ทำเองกินเอง
ลุยครับ อือหือ
ขอครึ่งหนึ่ง
เอ้า
โอ้ thank you
ไป โอ้โหนี่กันเชียงปูหวานหวานเลย
อืม
เอาเมนูนี้ เลิศ
โอ้โหพี่เป็นไงบ้างชอบปะ
ผมชอบนะถึงมันจะดูขลุกขลิกไปบ้างกับเมนูนี้แต่มันอร่อยมากนะอร่อยจริงๆลองดูได้การที่เราใช้เลี้ยวหอมใช่ไหม
อืม เออ ใช่
ในการในการทำเมนูนี้เพราะธรรมดาเราใช้ขิงป่ะ
ใช่ปกติใช้ขิงมันหมูใช่ไหมแต่อันเนี้ยครับผมใช้เลี้ยวหอมแล้วมันแบบมันเย็นๆมันสดชื่นมันกลมกล่อมมันให้ฤทธิ์เย็นอ่ะแบบคูลิ่งนิดๆเย็นๆร้อนๆ
อืม อืม ใช่แต่เมื่อกี้โคตรร้อนเลยนะ อ๋อโอเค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 
หยินหยางไงครับผมเอ
อ๋อยินหยางยินหยาง
อใช่
แล้วก็เราใช้มาปี๊ดมาปี๊ดในการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเราหรือว่าพริกเกลือผมชอบมันมีความต่างจากมะนาว
อ่า ครับ
มันมีความนวลมันมีความแบบแบบที่มันแบบกลมกล่อมมันมันไม่ได้หวานปี๊ดโดดขึ้นไปเลยอืม
ใช่แล้วมีความแบบส้มๆอร่อยไปหมดเลยอ่ะ
ใช่มันหอมส้มมันหอมส้ม
ส้มๆเกลือๆโอ้โหแบบสุดยอดมากครับแล้วก็ปูดำทุกคน สดไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผม
เลิศมากไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้วเพราะว่าที่นี่นะฮะบอกเลยว่าสุดยอดมากๆลองดูพื้นที่กว้างๆตรงนี้นะฮะ
อืม ครับผม
กับที่นี่เลย
เออ
เสน่ห์ทะเลจันทร์
เสน่ห์ทะเลจันทร์